ได้ข้าวเหม่ามาค่ะ
อ่อนดีดี
ข้าวเหม่าอ่อนดีดี นี่พี่น้องข้าวเหม่า ข้าวเหม่าแล้วก็มา แม่เราเฮ็ดใส่น้ำตาล
มันแข็งอยู่นะ
เออ มันแข็งเหนียวตุ้ยๆ เด้
เหนียวตัว แข็งแล้วมันเหนียวตัว เหนียวดึงออกเลย ที่บ้านเราก็เป็นเงี้ย ใส่หลายไปเนาะ
น้องเหมยเฮ็ดหยังคะ
ล้างหอยค่ะ
<laughs> ได้บ่หอย หอยอัน หอยหยังก็น้องเหมย
หอยแมลงภู่
ได้หอยแมลงภู่มากิน ต้มกินกับส้มตำ อ้าว เอาใส่หม้อเลยค่ะ ใส่หม้อเลย
แม่สีมาที่
หอยแมลงภู่นี่กินกับหยังตัวเล็ก
ตำบักหุ่งค่ะ
ส้มตำ พี่น้องเบิ่ง ได้หอยมา สิมาต้ม ไป ไปน่ะ จมไปแล้ว ใช่ค่ะ ให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย ไป มาทง คือเก่าค่ะ
ผู้ข้างไปเนาะ
เดี๋ยว โอเค นี่พี่น้องเฮ็ดแล้ว
เออ เฮ็ดแล้ว ใส่น้ำตาล
แซ่บบ่คุณแม่
แซ่บ ข้าวเหม่าอ่อน
เหนียวตุ้ยตุ้ยดีๆ เนาะ ใส่ค่ะ ซิมเบิ่งเนี่ย นี่พี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บ หวาน
มันเป็นแบบไหนคะคุณแม่บอกพี่น้องนะ เหนียวตุ้ยตุ้ยเนาะพี่น้อง
มันเหนียว
อ่ะ จับไป เหนียวตุ้ยตุ้ยพี่น้อง ข้าวเหม่าอ่อน ใส่น้ำตาล
สูงดิ
หอมเนาะคุณแม่เนาะ มันหอมข้าวเหม่าอ่อนพี่น้อง ใส่น้ำตาลแล้วหอมหอม แล้วตุ้ยตุ้ยหอมหอมอ่อนๆ เข้า ใส่ใบมะขามค่ะ แซ่บๆ เนาะสาว
จ้ะ
ตำบักหุ่งใส่ใบมะขามอยู่นานี่แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ใส่บักขามแล้วใส่บักกอก นี่ค่ะบักกอก ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายติ <laughs> ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ใส่ปลาแดกจักสองช้อน อู้ เขือเทศเฮานี่เด้อสาวมาเบิ่ง นี่ค่ะ เขือเทศน้อย เขือเทศใส่เบิ่งใกล้ๆ ตำใส่ใบมะขามค่ะ แซ่บเนาะ ใส่บักกอกพร้อมเนาะ ตัวเล็ก ใส่บักกอก ใส่ใบมะขาม มะละกอลงไป โอ้ ถ้าแซ่บวะ หอมบ่สาว หอม ตำบักส้มอยู่ไฮ่อยู่นาค่ะ มาพี่น้อง ใส่ใบมะขาม เอาน้องพรมาซิมเบิ่งมาเนี่ยค่ะ น้องพรมาซิมเบิ่ง
เอาไว้สาวมาไทยแบบนั้น
พัดมาซิมเบิ่งนะลูกเร็ว พัด ตัวเล็ก
มาไทยคลิปลูก
ชิมค่ะ เอาชิมเบิ่งครับ ครับ แซ่บบ่ค่ะ ชิม
โอ้ยเผ็ด
แซ่บไหมคะ ไปขวดโคกปะนี่ แซ่บบ่ครับ
บ่ทันได้กินนะครับ มันฮ้อน
ฮ้อนเตี้ย <laughs> อู้น่ากินไหมคะ หัวปลี หัวปลีกินกับส้มตำเถอะหัวปลีแหละ ของเขาเต็มกล้องเลยค่ะ แซ่บบ่เด็กๆเอ้ยทองคำ
แซ่บค่ะ
กินข้าวอยุทง ยายดอนเดินพี่น้องกินข้าวนะค่ะ <laughs> ทองคำเว้ยเว้ย <laughs> พาไปเลยว่ะ เห็นอย่างบุญน่ะ เห็นนกว่าแม่ไปไล่นก
พี่น้องเอ้ยไม่กินข้าวเด้อตำบักสมต้มหอยแครงปิ้งปลา มากินน้ำกัน
หอยแครงมันนะหอยหยังก็ หอยแมลงภู่ค่ะ เอาแกะให้พี่น้องเบิ่งนะค่ะ จ้า
มากินน้ำกัน
กินเลยค่ะ ถึงบ้านลูกศิษย์
เหมือนเขาอยู่ใต้เลย
ใช่อยู่ที่เก้า ข้างซื้อนี่นะคะ ไปเอาส้มปลาเห็นส้มปลาวะเนี่ยทับเขา มันสิอยากเขา ส้มปลา อยากเขาว่าส้มปลา สักคำ ครับหนังกรอบ หนังกรอบนะ มาครับ ยกของ เรียนกินด้วยท้องด้วยห้อง
อ๋อ
ขอเถอะ
ก็หิวข้าว จำได้ว่าตอนที่กินหมูกระทะ รถฟูบุแหลกโตขึ้น
แหลกโตกันมีแท้
เออ ลากคอเลยเหรอ ลาผิดไม่เคย
แล้วเป็นนะ
ครับ ก็เหมือนแบบว่าพวกคนที่รอดูนะโขก
อ๋อ น่า เป็นซั่นนะ